ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์วันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด สาม กับ ห้า ฟัน ห้า เจาะ สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด ห้า สอง ห้า หก และ ห้า เจ็ด ตัวเน้น ห้า เก้า ชุด สาม ตัว สอง สาม เก้า และ ศูนย์ ห้า เก้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ